ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ระวังไม่สบายนะครับ เพราะส่วนตัวเนี่ยเรียบร้อย สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันและหนังเรื่อง ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข ผมจะขอรีวิวแอนิเมชันก่อนนะครับ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ บวกมีสปอยนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้ดู แนะนำว่าให้ปิดคลิปไปก่อนนะครับ ไอ้เรื่องนี้นะ ทั้งเมะและหนังเนี่ย มันฉายแค่ทาง Netflix เท่านั้นนะครับ นี่คือแอนิเมชันเรื่องที่สี่ของเมะรักเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็น challenge ที่ผมทำอยู่นะครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนและดูแปลกๆไปหน่อย ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ รีวิวโดยรวมมันคือแอนิเมชันความรักที่ดูเหมือนจะแบบเป็นรักย้อนยุคที่มีบทซ้ำๆเดิมๆเมะในแนวเนี้ย แต่ส่วนสำคัญในเรื่องนี้คือเขาทำดราม่าทำให้ตัวละครนางเอกทำให้ความรักระหว่างพระเอกนางเอกเนี่ยดูลึกซึ้ง และน่าติดตามสุดๆได้ แล้วส่วนเสริมที่มาใส่ในเรื่องเนี้ย มันก็ไม่ได้มีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป แต่พอมีส่วนเนี้ย มันก็ยิ่งเสริมให้แอนิเมชันเรื่องเนี้ยดูมีความแตกต่างจากเรื่องอื่น คล้ายๆเหมือนเรื่องหนุ่มหิมะเรื่องก่อนที่ผมเคยพูดถึงอ่ะ แต่เรื่องเนี้ย เขาทำได้ดีกว่า มีรายละเอียดมากกว่า ความน่าสนใจลึกซึ้งกว่า รีวิวต่อเป็นข้อนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบก่อนเลย อย่างแรกครับดราม่า บทเอยอะไรเอยอ่ะ มันเหมือนจะซ้ำกับโอ้ยหนังโหลๆทั่วๆไปเว้ย แต่บอกเลยว่าดราม่าเรื่องเนี้ยทำได้แบบลึกซึ้งและแบบกินใจและแบบน่าเห็นใจนางเอกแบบสุดๆได้ ตอนแรกเนี่ยคือดราม่าแบบเน้นๆเลยคือผมโคตรชอบดราม่าในตอนแรกเลยเว้ย ชอบขนาดที่ว่าทำให้ผมเนี่ย เกลียดแม่เลี้ยงกับไอ้ลูกแม่เลี้ยงคนนั้นได้อะอยากเข้าไปในเรื่องและกระโดดเข่าลอยใส่ทั้งสองคนน่ะ คือมันแบบว่ามันมีอารมณ์ร่วมและอินมากๆเลยอะและ อีกอย่างที่ผมชอบต่อมาเลยคือ เสียงพากย์นางเอกครับ หากขาดเสียงพากย์ดีๆไม่ถึงเนี่ยดราม่าจะพังเลยนะ แต่บอกเลยว่าเสียงพากย์นางเอกในเรื่องนี้นะโห เป็นเสียงพากย์ญี่ปุ่นที่ผมรู้สึกว่าสุดๆเลยอะ นางจะพูดแบบเสียงโทนต่ำตลอดเว้ย แต่เสียงโทนต่ำนั้นอะ มันจะมีเทเสียงมีความสูงต่ำในบางจังหวะอารมณ์อะ ที่ต่างออกไปด้วยอะอย่าง โทนต่ำแบบ รู้สึกกลัว โทนต่ำแบบรู้สึกประมา โทนต่ำที่รู้สึกว่ายินดีทั้งทั้งที่ต้องกดเสียงตัวเองอะลงไปต่ำด้วย แต่ก็ยังสามารถ นำเสนอเสียงตัวเองอะในรูปลักษณ์และอารมณ์ที่หลากหลายออกมาได้อีกอะซึ่งมันแบบโหเป็นนักพากย์ที่ผมรู้สึกว่าสุดจริงๆอีกคนหนึ่งอะเสียงนางเอกพากย์ไทยก็อืมโอเคอยู่ ต่อไปคือดีไซน์ตัวละคร ตัวพระเอกนางเอกแล้วเนี้ยบอกเลยว่า ดูเหมือนจะเรียบเรียบดูเหมือนแบบว่าไม่มีความน่าจดจำนะครับ แต่ส่วนตัวนะ พอดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งนางเอกเองหรือพระเอกเองเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์จุดเด่นที่ผมรู้สึกว่าฉีกจากตัวละครเรื่องอื่นๆหน้าไม่โหลได้และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่าเห็นปุ๊บไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมาจากเรื่องนี้ งานภาพถึงจะไม่สวย perfect แต่ผมรู้สึกว่ามันก็สวยมากระดับหนึ่งอะนะยิ่งตอนช่วงแรกเนี่ยผมประทับใจงานภาพเรื่องนี้มาก ถึงช่วงกลางเรื่องหรือช่วงปลายจะมี drop มานิดนึงแต่มันก็ไม่ถึงกับเผาครับ ต่อไปเลยคือฉากแอคชั่น พวกคุณยังคิดใช่ไหมว่าอนิเมะแนวความรักเนี่ยจะมีฉากแอคชั่นด้วย และบอกเลยว่าเขาทำดีด้วยซ้ำอ่ะเพื่อเผลอดีกว่าเมะแนวต่อสู้หลักๆบางเรื่องอีกอ่ะ ต่อไปคือเพลงดนตรีประกอบ sound ประกอบนะครับ ก็ชอบอยู่ครับ ติดหูอยู่อ่ะมาถึงส่วนที่ผมไม่ชอบในเรื่องนี้ จนหักเหลือ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ รวดเดียวเลยนะครับนางเอกเนี่ยจะมีตระกูลของตัวเองอยู่ แล้วพอไอ้ตัวละครที่เป็นตระกูลของนางเอกโผล่มาช่วงหลังๆอ่ะ ตั้งแต่โผล่มาเลยนะ ผมรู้สึกว่าบทมันแปลกๆตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ ยันจบเลย ผมจะพูดแค่สามสิ่งหลักๆที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าแปลกกับตระกูลฝั่งนางเอกฝั่งแม่นางเอกนะ อย่างแรกคือเขาปล่อยให้แม่นางเอกอ่ะไปแต่งกับคนนอกตระกูล ทั้งทั้งที่ตระกูลตัวเองอ่ะจะปกปิดความลับความสามารถของตระกูลตัวเองเนี่ยแบบโอ้อย่างยิ่งยวดเลย ไปแต่งกับคนภายนอกเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้ แต่ก็ยังปล่อยให้แม่นางเอกไปแต่งข้างนอกเว้ย ถ้าเหตุผลมันฟังขึ้นจริงๆอ่ะผมจะไม่พูดถึงสิ่งนี้นะ แต่เหตุผลมันคือ บ้านถังแตก บ้านกำลังจน แม่นางเอกเลยต้องไปแต่งกับพ่อนางเอก ผมก็แบบฮะ นี่คือตระกูลที่แบบโอ้เป็นความลับน่ากลัวที่สุดตระกูลหนึ่งของเรื่องนี้นะ แต่บ้านถังแตก ผมขำก้ากเลยเว้ย มีความสามารถแบบสะกดจิตคนได้ หลอกลวงคนได้ หรือเปลี่ยนแปลงความคิดคนได้ด้วยนะ แล้วตอนใช้พลังเนี่ย มันจะไม่มีเนตรอะไรสักอย่างเนี่ย ให้คนอื่นรู้ด้วยว่าแกมีพลังวิเศษเว้ย ผมก็เลยคิดนะว่าทำไมมันไม่ใช้ไอ้พลังเหล่านี้กับมหาเศรษฐีคนไหนในญี่ปุ่นหรือต่างชาติเนี่ย ให้เอาเงินอ่ะมาช่วยตระกูลเว้ย แทนที่จะขายความลับของตระกูลตัวเอง ยกลูกสาวตัวเองเนี่ยให้ตระกูลอื่น แล้วยังทำให้มีความสุ่มเสี่ยงอีกหลาย ๆ อย่างตามมาทีหลัง แบบนางเอกเนี่ย คนนำตระกูลมันก็ไม่ใช่แบบคนหนุ่มคนที่แบบไม่มีความคิดนะ มันคนแก่ที่แบบว่าเหมือนผ่านโลกมาพอสมควรอะคือคุณยอมไปแย่งเมียชาวบ้านมากับเข้าตระกูลเว้ย แต่คุณไม่ยอมแบบว่าใช้พลังของตระกูลตัวเองอะในการหาเงินเข้าตระกูลอะมันย้อนแย้งมั่วซั่วแล้วเละเทะยังไงไม่รู้ไอ้บทตรงเนี้ย ผมก็เลยแบบว่าอีหยังไปหนึ่งครั้ง ต่อมาคือ พอรู้ว่านางเอกมีพลังใช่ป่ะ รีบเลย รีบไปแย่งตัวนางเอกมาจากตัวพระเอกเลย ผมก็มองว่าไอ้พวกบ้าดิคิดแต่ผลประโยชน์ตัวเองว่ะมันไม่ได้รักนางเอกเลยเว้ยตอนเด็กๆนางเอกโคตรลำบากเลยที่อยู่กับแม่เลี้ยงอยู่กับไอ้น้องต่างแม่ แต่พวกแกไม่โผล่หัวมาสักคนแต่พอมาตอนเนี้ยบทโผล่มาปุ๊บบอกเลยว่าเฮ้ยเราเป็นตระกูลเดียวกันนะเรารักกันฉันรักเธอนะแต่เธอต้องแต่งงานกับฉันนะทิ้งพระเอกซะแล้วไอ้ก่อนหน้านั้นอ่ะพวกแกไปอยู่ไหนอยากเข้าไปช่วยพระเอกในเรื่องเลยอ่ะแล้วก็กระโดดเข่าลอยใส่ไอ้บักแว่นเนี่ยสักครั้งหนึ่งแล้วตะโกนว่าเลอะเทอะไอ้พวกเวร นางเอกอ่ะที่อยู่ถึงตอนนี้ได้อ่ะเพราะมีพระเอกช่วยไม่ใช่พวกแกเว้ยถึงจะมีเหตุผลนู่นนี่นั่นมารองรับแต่ผมรู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะไอ้บทตรงเนี้ยอีกอย่างว่าสองต่อไปคือบทตอนจะจบครับผมรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงให้มันดูดีได้เว้ยไอ้บักแว่นก็รู้ว่านางเอกรักพระเอกแค่ไหนแต่ดันไปพูดกับนางเอกว่าเฮ้ยพระเอกกำลังลำบากแล้วตอนแรกนะมันดึงดันเลยว่าไม่ได้นะห้ามไปจากที่นี่เธอต้องอยู่ที่นี่สักพักเหมือนเออแล้วแต่เลยไปไปหาพระเอกกัน แล้วมันก็พานางเอกไปหาพระเอกเว้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็ตัดใจเดินออกมาแบบเท่ๆคูลๆ ผมก็เลยงงว่าตกลงเนี่ยเขาจะให้บทตาแว่นเนี่ยมันเป็นบทยังไงกันแน่บทคู่แข่งทางความรักกับพระเอกหรือบทที่แบบว่ายังไงเป็นน้ำเหรอไหลไปเรื่อยอย่างเงี้ย มันดูไม่หนักแน่นมันดูไม่มีความน่าเชื่อถือมันเหมือนแบบว่าอยากเขียนยังไงก็เขียนนะไอ้บทตัวเนี้ยขาดเสน่ห์โดยสิ้นเชิงจากตอนแรกที่ผมรู้สึกว่าเออผมอาจจะชอบตัวละครตัวนี้เว้ยพอตอนจบเรื่องปุ๊บไอ้ตัวละครเนี้ยคือ เป็นบทที่ผมเกลียดที่สุดในเรื่องเลยอะต่อไปครับคือการรีวิวส่วนของหนังสี่เต็มสิบบวกมีสปอยนะครับ ผมพูดตามตรงนะหากใครที่ไม่เคยดูเมะผมแนะนำว่าให้ดูแบบหนังก่อนแล้วค่อยดูเมะ มันอาจจะรู้สึกว่าดีกว่าแต่หากคุณดูเมะมาแล้วแล้วมาดูแบบหนังเหมือนผมเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าน่าผิดหวังมากรีวิวโดยรวม อะไรที่เมะมันทำดีแบบดีสุดๆดีมากๆนะ หนังไม่มีหนังเอาออกหนังลดลง อะไรที่ผมรู้สึกว่าในหนังอ่ะควรเอาออกดันใส่เข้ามาซะอย่างนั้น รีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับเริ่มจาก สิ่งที่ผมชอบกันเลยอย่างแรกคืองานสร้าง ฉาก production พื้นที่หรืออะไรเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนเขาอ่ะไม่อยู่ในยุคนั้นจริงๆเลยเว้ยแล้วอีกอย่างที่ขอชมสุดๆคือเออในเมะมันจะมีที่ทำงานพระเอกอะ โชว์ให้เราเห็นอยู่แต่ที่ทำงานพระเอกในเวอร์ชันหนังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าดูมีชีวิตชีวาและดูสมจริงกว่าในเมะอีกเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าทำดีกว่าเมะอย่างหนึ่งแบบสุดๆ cast นักแสดงโอเค หน้าตาสวยหล่อเหมาะในบทพระเอกนางเอก ส่วนการแสดงเนี่ยผมรู้สึกว่าเฉยๆ ยิ่งบทนางเอกคืออ่าไม่ได้เลยไอซีนดราม่าหรือซีนที่แบบว่าหนักแน่นในอารมณ์หรือหน่วงอารมณ์หรือแสดงความหลากหลายของโทนเสียงที่แบบแตกต่างกันออกไปเนี่ยยังไม่ได้วะ ที่เฉยต่อมาคือเพลงดนตรีประกอบซาวประกอบของเวอร์ชันหนัง มาถึงส่วนที่ผมไม่ชอบในเวอร์ชันหนังนะครับ อย่างแรกเลย จุดแข็งของแอนิเมชันผมบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องดราม่าคือดราม่าแบบลึกมากถึงมาก และเสียงพากย์ตัวละครคือแบบส่งเสริมสุดๆแต่พอมาเวอร์ชันหนังปุ๊บดราม่าเหมือนแทบไม่มีอ่ะ ในเมะ เขาเล่าดราม่าหนังเอกเนี่ยตอนหนึ่งสองตอนสามตอนแบบ ไม่บรรยะบรรยังเว้ยจนผมรู้สึกว่าผมโคตรสงสารนางเอกเลยแต่พอมาเป็นเวอร์ชันหนังไอซีนดราม่าซีนอะไรเนี่ยมันเร็วไปหมดเลยเว้ยเร็วจนชนิดที่ว่าผมรู้สึกว่าไม่มีความอินไม่มีความรู้สึกว่าสงสารนางเอกเวอร์ชันหนังเหมือนเวอร์ชันแอนิเมชันเลยเว้ย พอไม่สงสารไม่อินปุ๊บ ตลอดทั้งเรื่องผมก็รู้สึกว่า มันแห้งเนาะ และไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกนางเอกในเวอร์ชันหนังอ่ะผมก็รู้สึกว่าเบาบางไปอีกอ่ะพอขาดดราม่าขาดเรื่องราวที่แบบควรให้เวลามันมากกว่านี้ ต่อไปคือการตีความบทพระเอกครับพระเอกในเวอร์ชันอนิเมะนะคือหล่อเท่แบบ cool สุดๆเลยเว้ยมีความน่าเกรงขามน่ายำเกรงอ่ะแต่พอมันเป็นเวอร์ชันหนังนะ ผมรู้สึกเลยว่าลูกน้องพระเอกเนี่ย ถ้าตบหัวได้นี่คือตบหัวพระเอกไปแล้วอ่ะคือมึงไม่ใช่พระเอกในเวอร์ชันแอนิเมชันเว้ยเป็นคนละคนกันเลย ส่วนสุดท้ายที่ผมไม่ชอบในเวอร์ชันหนังสุดๆนะนั่นคือเขาเน้นเรื่องการต่อสู้เรื่องปีศาจดูมีมากกว่าเรื่องความรักของพระเอกนางเอกอ่ะเขาดูโฟกัสผิดจุดเว้ย ที่จริงอ่ะมันต้องเป็นแนว รักดราม่าและเอาแนวปีศาจเข้ามาเสริมแต่ในเวอร์ชันหนังคือ แนวแอคชั่นต่อสู้และเอาความรักเข้ามาเสริมแทน ผมเลยรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะและฉากแอคชั่นที่ผมคิดไว้นะว่าเฮ้ย เขาคงทำดีพอดูเข้าจริงๆเป็นฉากแอคชั่นที่ห่วยมากๆเลย จะ slow ไปไหนบางครั้งคือตัดแบบ slow มองไปมองมาดูไม่มีความหมายอะไรเลยอ่ะ สรุปคือ เหมือนเดิมครับ หากใครยังไม่ดูเรื่องนี้นะแนะนำว่าให้ดูเวอร์ชันหนังก่อนค่อยดูเมะดีกว่า อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อย ระวังตัวกันด้วยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับบาย